สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Minecraft นะครับ อันนี้ก็เป็น Minecraft 1.2.5 ครับ ผมก็หลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เล่น 1.4.7 ผมทดลองเล่น Mod เงานะครับ ก็ ไปตัดไม้เลยดีกว่า เฮ้ยต้นนี้ไม่เอาต้นนี้ดีกว่า โอ้โหสวยมากครับเนี่ย โอ้ โหดวงอาทิตย์ไปไหนแล้ววะ ดูครับดูต้นหญ้าโอ้โห ผิวสวยชอบมากอ่ะโอ้โห ชอบมากเลยอ๋อล็อก สุดยอดอ่ะ โคตรปลื้มอ่ะจริงๆนั่นแหละ โคตรโหดอ่ะ โคตรชอบอ่ะแบบปลื้มมากอ่ะ พูดไม่ถูก เล่น 1.7 จนชิน 1.2 ไม่ค่อยได้เล่น ไม่สบายนะครับเสียงมันก็อาจจะแปลกๆไปหน่อย ก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมง เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีคน มาเล่นด้วยนะ ไม่เป็นน้องผมก็เพื่อนผมมาเนี่ย ไม่ใช้ Mod ไม่ใช้ mod นี่ก็ใช้ Optifine ด้วย Mod ก็มีไม่มาก ก็มีแค่ mod เงา Too Many Item แล้วก็Optifine แค่นั้นแหละ เนี่ยแต่ก็งงหน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมละ แต่เมื่อกี้เนี่ยหน้ากับหัวมันสลับกัน เฮ้ย เจอเพื่อนเก่า อาเบะอาเบะ อาเบะอ้อโดนตุยตูด ตายไปซะ เย่เราชนะ เราเป็นไทย ตัดไม้ไปเรื่อยๆมัน ตัดไม้มันก็นานหน่อยงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันเบลอ ก็กลับมาพบกับ Minecraft กันต่อนะครับ สังเกตดูดีโอดวงอาทิตย์โอ้โหสวยมากครับโอ้โห อันนี้ผมก็ตัดไม้มาได้มากพอสมควรแล้ว นะครับ ดูครับโอ้โหนั่งดูแสงอาทิตย์ในยามเช้า โอ้ยอะไรมันช่างสวยขนาดนี้ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป แชะโอ้โหสวยมาก นะ ว่ะรอเบยรอเบย สังเกตนะครับทำไมมันเละอ๋อเมื่อกี้นี้ผม เจอ creeper อ๋อมีจุดหนึ่ง ก็คือเห็นไหมครับว่าพอเกาะผมเต็ม มันเป็นไอ้นี่ของเซิร์ฟผม ก็คือใครเข้ามาจะแจกเกาะให้ ก็เล่นกันในแบบเพื่อนๆกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก Mod เงานี่ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย เอางี้ดีกว่า กล่องเราหายไปไหน ว้าว ของหาย อุ๊ย เสียงคุ้นๆ อันนี้ก็ถือว่าเราเกิดมาในที่ที่ดีมากเลยครับเนี่ยมีเกาะ มีแกะให้ด้วย ลิ้นพันกันแล้วนะเนี่ย เอ้ย กล่อง โต๊ะครับอยู่ไหน โต๊ะครับอุ๊ยเสียงคุ้นๆเอ้ยเอ้ย ขอโกงหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสีสันในการเล่น ก็อาจจะบอกโอ๊ยทำไมโกง บอทไม่เก่ง ผมบอกไปก่อนว่ามันเป็นสีสัน ในการเล่น ไหนๆก็ตัดแล้วขุดแม่งเลย ตัดไม้มันเลย อยู่ไหนฟะ เมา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 อย่าสิลูก โอ้ ต้องโกงอย่างเงี้ยเนี่ย เจอแล้ว อุ๊ยแกะแกะ เออ ตายซะ ก็เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยหาแกะ น้ำสวยมากไอ้เหี้ย สมจริงอะไอ้สัสล็อก สาน้ำเฮ่ เฮ้ยแมปไม่โหลดเหรอ ไหนไปดูหน่อย เย็ด แมปไม่โหลด งง เออ เออเออ โอ้เป็นไรเนี่ย เราก็ปล่อยมันไว้งั้นครับไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่รู้มันเป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลัง หมู อาหารจะหมด นี่ ตอนตัดไม้ได้แอปเปิลมา เราไปล่าแกะกัน เราต้องเอาขนแกะมาทำที่นอนนะครับ โอ้บักหรือแหลกไม่รู้อ๋อตีได้ละ เอาขนเจ้ามา ขนแกะหายฆ่าแม่งอะ อุ๊ยขอโทษครับผู้ความหยาบ ตายซะ โดคิง ไม่รู้ว่าขนแกะสีเทากับขนแกะสีขาวมันจะเอามาผสมกันได้เปล่าเวลาครับ ผมก็ไม่เคยลองอะนะ เอา เราต้องการไปปลูกตรงบ้านเรา ไปกลับบ้าน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน โอ้ย โอ้อุ๊ยสปาว ต้องโกงหน่อยละ เพื่อเป็นสีสัน ก็ขอตัดคลิปก่อนครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับ Minecraft กล่องบั๊ก เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ไป เจอสปาว ก็นี่ได้ของมานี่โอ้ของเต็มตัวเลยเห็นไหม สร้างบ้านกันดีฝ่า อย่างแรกเอาไม้ พับ บ้านเราก็ไม่ต้องใหญ่มากครับ สร้างไปเรื่อยๆครับ <sighs> ไม่ต้องคิดอะไรมากสร้างเข้าไป สวยไม่สวยไม่ต้องคิดมันเราสร้างพออยู่ได้นะครับ เดี๋ยวพอสร้างบ้าน ไม่เอาดีกว่า เสร็จแล้วบ้านเรา นะครับ นี่ เอา ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เอ้ย ไม่ชอบความอะไรที่มัน perfect ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย